สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านนะครับ เข้ามาอยู่ในรถ Honda Civic หนึ่งจุดแปด E นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นถูกสุดนะครับ ได้แถมจอ ห้า นิ้วมานะครับ ไม่มีระบบกลไกเล่นแผ่นนะครับ ทางทีมงานเนี่ยได้ทำการติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โดยใช้ระบบปลั๊ก Y-SOCKET นะครับ เพื่อง่ายต่อการติดตั้ง และไม่ตัดสายระบบเดินของของรถนะครับ เดี๋ยวเรามา test เรื่องการใส่เกียร์ R นะครับ ครับ ระบบก็แสดงภาพชัดเจนนะครับ และที่สำคัญเราได้ตัดระบบเส้นจากโรงงานทิ้งไปนะครับ และใช้ระบบเส้นกล้องมองหลังนะครับ ซึ่งจะมีความแม่นยำกว่านะครับ เรามาเปิดไฟพาหมากนะครับ หรือไฟเลี้ยวนะครับ หน้าจอก็ไม่มีการเต้นนะครับ เรื่องของภาพนะครับ โดยปกติการติดตั้งทั่วไปมันจะมีภาพเต้นนะครับ สำหรับที่นี่จะไม่มีภาพเต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกล้องมองหลังต่อนะครับ สำหรับกล้องมองหลังนะครับ ก็จะเป็นตามรูปนะครับ กระทัดรัดเล็กนะครับ สวยงามนะฮะเหมือนติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ thai car accessory dot com หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปด หนึ่ง สอง หก นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ